สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel J_T SuperBike กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็มามีทริปนะครับผมกินกาแฟกันนะครับผมที่ร้าน D Heaven นะครับผม เป็นร้านที่น่าจะเปิดมานานแล้วแหละ <laughs> แต่เราเพิ่งได้มาดู แต่ก่อนอื่นเนี่ยฮะเราจะมารีวิวคันนี้ก่อน BMW S 1000 RR HP4 นะครับผม HP4 ก็คือตัวนี้เป็นโฉมปี 14 นะครับผมเนี่ยฮะโฉมเก่าโฉมใหม่นี่จะต่างกัน ดูเลยฮะ ช่วงหน้าเนี่ยก็คือจะตาเหล่คนละข้าง อันเนี้ยไฟใหญ่อยู่ฝั่งนี้ นี่ไฟใหญ่อยู่ฝั่งนี้ครับผมก็คือจะไม่เหมือนกัน ก็คือดูจะรู้เลยว่าเป็นคนละปี แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของคันเร่งนะครับผมถ้าเป็นโฉมใหม่จะเป็นได้เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับผมคันเร่งไฟฟ้าล้วน แต่ถ้าเป็นโฉม HP4 เนี่ย จะเป็นคันเร่งสายนะครับผม ก็คือยังมีสายคันเร่งไปกลับอยู่นะครับ เป็นกึ่งไฟฟ้านะครับผม เหมือนตระกูล ZX10 หรือว่าพวก R1 โฉมเก่านะครับผมโฉมปี 19 ลงไปนะครับผมปี 15 ถึงปี 19 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวทีละจุดว่า HP4 คันเนี้ยมันแตกต่างจาก S 1000 ยังไงนะครับผมว่าบางจุดนะครับผมก็คือเป็นของเดิมติดรถ แล้วก็ เป็นของที่ after market นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยฮะความพิเศษจะต่างยังไง เขียนไปจอดตรงนู้นดีกว่า เขียนจอดนู่นดีกว่าจะได้ชัดๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับผม ก็ถ้าตามสเปคนะครับผม ตัวนี้เป็น HP4 2 โฉมปี 2014 นะครับผม น้ำหนักตัวรถนี่จะอยู่ ถ้าเป็นน้ำหนัก dry weight นะครับ จะอยู่ที่ 169 กิโลนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 169 กิโล ถ้ารวมของเหลวจะอยู่ที่ 199 นะครับผม แล้วก็แรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 193 ตัวนะครับผม ที่ 13,000 รอบนะครับ แล้วก็แรงบิดนี่จะอยู่ที่ 112 ประมาณ112 นิวตันเมตรนะครับผม ที่ 19,750 รอบนะครับผม ก็ถือว่าแรงนะครับ ตัว ratio เรื่องน้ำหนักแล้วก็แรงม้าเนี่ยถือว่าเยอะนะครับผมสำหรับรถในยุคนั้นนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะสิ่งที่ทำให้ตัวนี้เป็นตัว limited ก็คือ ในรถของยุคนั้นเนี่ย ต้องบอกว่า S 1000 Double R เนี่ย ตัวธรรมดาเนี่ยก็ว่าสุดแล้ว แต่ว่าตัว HP4 ก็จะได้เสริมขึ้นมาเป็นเรื่องของโช้คที่เป็นโช้คไฟฟ้านะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยยังถือเป็นเรื่องใหม่มากนะครับผม ก็คือเป็นโช้คไฟฟ้า แต่ถ้ามาเป็นทุกวันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะฮะเทียบคันนี้ก็เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม รู้สึกจะเป็นไฟฟ้าแต่โฉมปี 15 ขึ้นมานะครับ 15 ขึ้นมาก็เป็นไฟฟ้าละ ก็ได้ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ไม่ต่าง แต่ สิ่งที่ limited จริงๆเนี่ยฮะ จะมีการ run ตัวเลข number นะครับที่แผงคอว่า HP4 นะครับ รู้สึกว่าล็อตหนึ่งอ่ะจะผลิตออกมาแค่ 5,000 คันนะครับผมเนี่ยฮะ ตอนนี้จะเป็นคันที่ 3,602 นะครับผม แล้วก็เนี่ยฮะเรือนไมล์ ถ้าเป็น S1000 RR เนี่ยก็จะเขียนว่า S1000 RR นะครับผมแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าเป็น HP4 นะครับผมไมล์แท้นะครับ แล้วก็จะให้ของแต่ง เพิ่มนะครับผม จากตัวธรรมดา S1000 ธรรมดานะครับอย่างแรกเลย เนี่ยฮะ มือเบรกนะครับผมที่เป็นของ Gillette Touring นะครับผม เนี่ยฮะ ถ้าสังเกต HP4 แท้เนี่ยจะเขียนว่า เนี่ยฮะ BMW Motorrad นะครับผม เป็นเหล็กมานะครับผมแล้วก็มือคลัตช์นะฮะ เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ พวก part คาร์บอนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ว่าเป็นตัวไหนที่เป็น after market แล้วก็ เป็นของเดิมที่ติดรถมาแต่เห็นรู้สึกว่าน้องเคยบอกว่าเป็นตัวนี้นะ ไอตัวครอบเฟรมเนี่ย แล้วก็พวก บังโคลนหลัง ครอบเฟรมบังโคลนหลังแล้วก็พวก part คาร์บอนตรงเนี้ย นะครับผมน่าจะเป็นของเดิมมานะครับผมของเดิมติดรถ แล้วก็ตรงเนี้ยรู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปละเมื่อก่อนมันจะไม่ใช่สีนี้ อันนี้เจ้าของใหม่เขาเปลี่ยนไปละ แล้วก็พวก คีบข้างพวกของแต่งยิบย่อยนะครับผมแล้วก็ออกล่าง อันเนี้ยแน่ๆแหละ เป็นของเดิมติดรถ HP4 แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมเป็นล้อนะครับผม ตัวนี้จะได้เป็นล้อ Marchesini นะครับผม forged อลูมิเนียมนะครับ อันนี้ <laughs> เหมือนไปทำสีมาใหม่ นะครับผมทำสีมาใหม่เจ้าของเก่าเขาอยากได้เป็นสีทองเอาไปทำมาแล้วก็ ทำกลับ ไม่สวย แล้วก็ในตัวท่อนะครับผม ตัวท่อเนี่ย อันนี้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนมานะ เพราะว่าถ้าเป็น HP4 แบบ HP4 จ๋าๆเลยจะได้เป็นท่อทรงปลายยาวนะครับผมไม่ใช่ shorty นะ แต่พวก Y ไปพวกคอนี่ก็น่าจะเป็น full แล้วแหละเนี่ยฮะ สังเกตได้ ลุงมาเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งฮะ ที่ชัดเจนอีกจุดหนึ่งคือเนี่ยฮะ พักเท้า เนี่ยเป็นของ Gillette Touring เหมือนกัน เป็นแบบปรับได้นะฮะ ตีตามาเลยว่า BMW Motorrad สำหรับ HP4 ก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะ ในส่วนของ ข้อแตกต่างเพราะผมก็ไม่ใช่สาย S1000 ก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้น แล้วเดี๋ยวมาดูของแต่งรอบๆคันนี้ดีกว่า ว่ามีอะไรเพิ่มมามั่งนะครับผม อย่างแรกก็น่าจะเป็นจานนะครับผม จานนี่น่าจะเป็นจานแต่งนะ เป็นตัวจาน floating นะครับผม Brembo เนี่ย หมุดดินนะครับผม แล้วก็เป็นตัวสายถัก ชุดปลดไวนะครับผม เป็นของอะไรเนี่ย HYB ป่ะเนี่ย น่าเป็นของ HYB มั้งแล้วก็ตัวนี้ฮะ จุดหนึ่งก็เป็น Brembo นะครับผมน่าเป็น Brembo HP นะ monoblock นะครับผม ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวไม่น่าจะเดิมเพราะไฟเลี้ยวเดิมมันจะอย่างนี้ มันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย จะคล้ายๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็น่าเป็นเนี่ยอุดพักเท้านะครับผม อุดพักเท้า แล้วก็ เปหลังนี่ก็ไม่น่าจะเดิม <laughs> ไม่น่าจะเดิมนะครับ รอบๆก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มีพวกของเสริมอย่างพวกตุ้มปลายแฮนด์ชิวหน้า อุดกระจกอะไรเงี้ยครับที่แต่งเสริมมาเพิ่มมานิดหน่อย แต่ก็ถือว่ายังเป็นของแรอยู่นะทุกวันนี้ก็ยังราคาก็ยังขึ้นอยู่ นะครับผมราคายังไม่ลง <laughs> มีแต่วิ่งขึ้น เนี่ยฮะก็คือคาร์บอนแบบ full carbon เต็มคันนะครับ นี่แล้วก็ ฝาถัง ตัวนี้เป็นฝาถังแบบ เปิดเร็วนะครับผมก็คือกดเปิดได้เลย
จอดมาตัวนะมันหาย เปิดได้แล้วเปิดแล้ว อ๋อ
ต้องหมุนกี่ก๊อกวะเนี่ย อ๋อนี่ไงเนี่ยฮะ เป็นฝาถังแบบ เปิดเร็วนะครับผม
ปิดไปก่อน ปิดไปต้องทำนี่หาย นี่โอเค
ก็ประมาณนี้นั่นนะนั่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เนี่ย ภายนอก สวยสวยจบจริงๆ BMW S1000 RR HP4 นะครับผม ก็โดยพื้นฐานแล้วก็เหมือนกันกับ S1000 นะครับผม ของโฉมปีก่อนหน้านะครับ ตั้งแต่โฉมปี 14 ลงไป ก็จะเหมือนกันนะครับผมแต่จะแตกต่างจาก HP4 ก็ ในเรื่องของพวก ชุดโช้คอัพนะครับผมแล้วก็พวกของแต่งอัพของแต่งที่ให้มานะครับผม ก็คือเป็น S1000 รุ่นอัปเกรดขึ้นมาแล้วครับ อะไรดังแก๊บๆวะ จอดแน่นปะเนี่ย ได้อยู่ โอเคก็ โดยประมาณนะครับผมสำหรับ BMW S1000 RR HP4 อ่ะเดี๋ยว มันอยู่วะเนี่ยลองเปิดดูดิจอนี่ S1000 นี่ ไม่แท้นะครับผม ไม่แท้ๆเลย 37,000 นะครับ สำหรับรถปี 14 นี่ยังถือว่า ยังไม่เยอะนะครับผม ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับแล้วก็อ้ออีกอย่างหนึ่ง shifter ของตัวเนี้ย ด้วยความที่ว่ายังเป็นคันเร่งสายอยู่นะครับผมเป็นสายกึ่งไฟฟ้าก็เลยมี shifter แค่ ขึ้นทางเดียวนะครับผม ก็คือไม่ up down นะครับ up อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นโฉมใหม่เป็นคันเร่งไฟฟ้าล้วนไฟฟ้าจ๋าเนี่ย ก็คือจะ up และ down ได้นะครับ แล้วก็นี่ฮะของแต่งมาก็เพิ่มขึ้นมาเป็นไฟหน้า นะครับ
ช่องคลอดเลสซิ่งว่าอยู่ตรงไหน
ใน ก็โดยประมาณก็เนี่ยฮะข้อแตกต่างกันระหว่างสองคันนี้นะครับ เอากลับแล้วเหรอ ฮะเอา
สวัสดีครับผมช่องคลอดเลสซิ่ง
อะไรนะ
ช่องคลอดเลสซิ่ง
ช่องคอเลสซิ่งเหรอเฮ้ยว่าไป
ไปบิดกุญแจเขาอีก
ก็ ที่ต่างกันก็สองอย่างก็ประมาณนี้นะครับผม
แปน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 
รถมาถ่ายเองด้วยอ่ะ
ล้มแล้วล้มแล้วมีรอย
โฉมเก่า ฮะ
ขออนุญาตเจ้าของยังอ่ะ
ไม่ต้องขออะไรมั้งเจ้าของ ไม่ต้องขออะไรมั้ง
อยากรู้นะครับอะไรที่แตกต่างครับ
ก็ราคาแล้วก็ของแต่งนิดหน่อย
ไม่หน่อยนะ
ก็เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็มีอะไรบ้างอะ ก็มี
คาร์บอน
part คาร์บอนที่ให้มาจากโรงงานใช่ปะ แล้วก็ไอ้นี่
ล้อ
ล้อ
ปั๊มล่าง
แล้วก็ปั๊มล่าง Brembo HP
ท่อไม่ใช่นี้
ท่อไม่ใช่ถ้าท่อเป็นทรงยาวเนาะ
เกียร์ยง
เกียร์โยง ก็ประมาณนี้มั้งเนาะแล้วก็เรือนไม้
ยังไง
<laughs> มันต่างจัดเลย
นี่ไงก็จะมีที่
นี่
number อยู่
มี run number อยู่เท่าไหร่นะ
ซีเรียล
5,000 นะ
5,000
5,000 คัน ก็โดยประมาณนะครับผม
มันแค่เปียกแค่ก้าน
เปลี่ยนแค่การใช่ไหม
กินเหล็ก
กินเล็กทูลิก
โลปั๊มนี่ผิด
ของแท้เนี่ย นี่ ก็วันนี้ก็โดยประมาณนะครับผมเดี๋ยวคลิปยาวไปคนดูเบื่อ นี่อันนี้เจ้าของ วัยรุ่นของแท้นะครับ ไหนๆยังไม่ได้สตาร์ทเลย
เฮ็ดอ้าวแบตหมด
คุณขออนุญาตเจ้าของเนี่ย
อ่ะ
ต้องแบบจานนี้ก่อนต้องแบบจานนี้ก่อน
พอหน้ากับว่า
ต้องแบบจานนี้ก่อน
สวดมนต์ก่อน
สักชึ่งดิสักชึ่งดิ
ไม่เข้าคลิปใหม่ที่รถเนี่ย
นี่
ไม่เกี้ยเลยอ่ะ
แหมของแท้จริงๆเลย อันนี้คือผู้สนับสนุนหลักเขานะครับเนี่ยของเรา นิคมธรรมดาที่ไหนนะครับผมจำกลุ่มเราไว้นะครับ นี่ อ้าว ไฟขาดเหรอวะ อ่ะ
ไหน
อ้าวมันมีสวิตช์เปิดปิดเหรอ
นี่เพิ่มจะแตก
เอ้าเหรอ ไหนลองดิเสร็จเลย
รถยนต์
เฮ้ยส่งได้ส่งได้ ได้นะ ไหนใส่
ไม่เรา สาย biker ไม่ต้องใส่หมวก
อ้าวเฮ้ย กระเป๋าผมอ่ะ โอ้ตายแล้วจะกลับบ้านไม่ถือกระเป๋ามาให้อ้าวไปปิดคลิปเลยแล้วกันลงไปเอากระเป๋ากัน โอ้ แย่แย่แย่